สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะก็มาฟังข่าวคราวนะคะเกี่ยวกับโครงการที่รัฐบาลนะคะก็ได้มีมติครม.ไฟเขียวมาตรการคนละครึ่งเฟส3นะคะเตรียมจ่ายเยียวยาอีกรอบให้คนละ 3,000 บาทนะคะรวมวงเงินกว่า 90,000 ล้านบาทนะคะให้สิทธิ์ 31 ล้านคนมาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างใครจะได้รับกันบ้างนะคะสำหรับวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 ที่ประชุมครม.มีมติเห็นชอบนะคะในหลักการมาตรการคนละครึ่งเฟส3เพื่อจ่ายเยียวยาให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ระลอกใหม่นะคะก็คือเดือนเมษายน 64 เป็นต้นมาโดยรัฐบาลจะจ่ายเยียวยาคนละ 3,000 บาทจำนวน 31 ล้านคนวงเงินกว่า 90,000 ล้านบาทนะคะสำหรับรายละเอียดต่างๆของโครงการคนละครึ่งเฟส3ก็มาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยค่ะ1นะคะใครที่มีสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส3นี้บ้างนะคะก็คือสำหรับกลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งนี้นะคะต้องมีคุณสมบัติตามนี้ก็คือเป็นบุคคลสัญชาติไทยมีบัตรประจำตัวประชาชนอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนค่ะ และก็ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการ คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ2นะคะก็คือวงเงินนะคะใช้วงเงิน 93,000 ล้านบาทก็คือรัฐบาลได้หารือกันนะคะแล้วก็ได้ข้อสรุปว่าโครงการคนละครึ่งเฟส3นี้จะมีการใช้วงเงินประมาณ 93,000 ล้านบาทโดยรัฐบาลจะจ่ายเยียวยาคนละ 3,000 บาทให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ประมาณ 31 ล้านคนค่ะ3นะคะระยะเวลาโครงการนี้นะคะสำหรับเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนภายในระยะเวลา 6 เดือนก็คือกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม 64 โดยสามารถอนุมัติได้เร็วเนื่องจากมีฐานข้อมูลเดิมอยู่แล้วนะคะจะเป็นโครงการที่ช่วยประคองกำลังซื้อในช่วงไตรมาสที่ 3 ถึง 4 ของปีนี้นั่นเองค่ะ4นะคะเช็คมาตรการเยียวยาอื่นๆจากครม.ก่อนหน้านี้นายสุพัฒนพงษ์นะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็เคยให้ข้อมูลว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็เยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 ระลอกใหม่นี้นะคะจะออกมาเป็นแพ็กเกจประมาณเดือนพฤษภาคม 64 โดยจะเป็นมาตรการเดิมเป็นส่วนใหญ่นะคะก็อย่างเช่นคนละครึ่งนั่นเองค่ะ และก็จะมีมาตรการใหม่เพิ่มเข้ามาก็อย่างเช่นมาตรการสนับสนุนให้คนมีเงินออมที่มีอยู่ 6-7 แสนล้านบาทนะคะให้ออกมาใช้จ่ายซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือและก็ออกแบบมาตรการจากกระทรวงการคลังนั่นเองค่ะรวมทั้งยังมีพรก.กำหนดนะคะก็คือพรก.กู้เงินสินเชื่อฟื้นฟู และก็พักชำระหนี้ในวงเงิน 3.5 แสนล้านบาท เป็นหนึ่งมาตรการที่เข้ามาจะมาช่วยเหลือเยียวยาเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ และนี่ก็ถือเป็นข่าวดีนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งที่จะออกมาให้เราลงทะเบียนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ